นะครับก็เป็นการปรับบวกขึ้นมาตามน้ำทองเช่นเดียวกันนะฮะ ตอนนี้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะฮะว่าแนวโน้มและกรอบการเทรดนั้นจะเป็นอย่างไร อีกหนึ่งท่านที่อยู่ที่ตลาดหลักทรัพย์ณวินาทีนี้เลย คือทางด้านของคุณพวันนววัฒนทรัพย์นะครับจาก YLG Bullion and Futures เนี่ยนะครับก็แนวโน้มจะเป็นอย่างไรต้องพูดคุยกันหน่อยนะฮะวันนี้สวัสดีครับคุณพวันครับ
สวัสดีค่ะ คุณแบงค์ค่ะ
ครับคึกคักไหมฮะที่โถงตลาดวันนี้
วันนี้คึกคักมากเลยค่ะ
ครับผมล่าสุดครับคุณพวันครับก็เรามีการดีดตัวขึ้นมาจ่อแนว สามสิบหก เหรียญอีกแล้ว มองว่าอย่างไรในช่วงสั้นๆครับ
ก็มองว่าโอกาสที่ทองคำจะไปต่อมีนะคะ
ครับ
ค่ะ
อ่ายังมีโอกาสวิ่งต่อได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเออเออสำหรับอาทิตย์นี้เรามองแนวต้านอยู่ที่
แต่
พันห้าร้อยหกสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แนวรับเนี่ยจะอยู่ พันห้าร้อยยี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ครับก็ยังไม่ทำนิวไฮใหม่
ก็ยังค่ะ คิดว่ายังค่ะ
ครับผม
ปัจจัยปัจจัยพื้นฐานที่จะส่งให้ทองคำขึ้นก็ยังมีอย่างปัญหาที่ทางกรีกที่ถูก downgrade นะคะ
ครับ
หรือไม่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 ว่าจะเป็นฝรั่งเศสก็มีปัญหาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าภายในอาทิตย์นี้เอ่อถึงลงก็ลงไม่ลึก เพราะฉะนั้นสำหรับนักลงทุนดิฉันก็แนะนำว่าถ้าทุกครั้งที่ย่อให้เข้าซื้อค่ะ
ครับผมแต่ในบ้านเราอาจจะมีการปรับตัวขึ้นได้อย่างเป็นล่ำเป็นสันหน่อยเพราะว่าบาทอ่อนอีกแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ อันนั้นก็เป็นโชคดีของทางที่บ้านเราที่ว่าเวลาขึ้นเราก็อาจจะสามารถทำกำไรได้มากขึ้นค่ะ
ครับผม
สำหรับนักลงทุนที่ซื้อตอนวันศุกร์ซึ่งลงค่อนข้างโล ก็สามารถทำกำไรได้ค่อนข้างสูงอะค่ะ
ครับผมคุณพวันพูดถึงเงินหน่อยโลหะเงินเนื้อเงินเนี่ยนะฮะ มองกรอบสั้นๆว่าอย่างไรบ้างฮะ
สั้นๆเราก็มองว่ามีโอกาสที่จะเห็นพันเอ่อสี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อะค่ะ
อ๋อยังมีโอกาสขึ้นไปทดสอบได้อีกรอบหนึ่งนะฮะ
มีค่ะ เพราะฉะนั้นเงินเหมือนทองคำค่ะ ทุกครั้งย่อให้เข้าซื้อเหมือนกันค่ะ แล้วก็วันนี้เป็นวันแรกที่ค่อนข้างหวือหวา ถ้านักลงทุนจะเข้ามา ดิฉันก็แนะนำว่าวันนี้ถ้าเอ่อเข้าซื้อได้ ก็ให้ทำเอ่อฐานะรองก่อน แล้วก็รอให้ขึ้นไปกว่านี้ เชื่อว่าภายในอาทิตย์นี้จะมีปรับตัวสูงขึ้นค่ะ
ครับผมถ้าขึ้นไปสี่สิบจริงเนี่ยนะฮะก็จะเป็นการทดสอบครั้งที่สองในรอบเนี่ยโอ้รอบเดือนเลยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วหลังจากที่แรลลี่ขึ้นไปสี่สิบกว่าเกือบห้าสิบเหรียญแล้วก็ถูกทางด้านการวางมาจิ้นเพิ่มเลยไหลลงมามอง target ของปีเป็นยังไงฮะในส่วนของโลหะเงินครับ
เออน่าจะเห็น หกสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ค่ะ
โอ้ภายในหกเดือนนะฮะ
ใช่ค่ะ มีโอกาสที่จะเห็นค่ะ
ครับผมยังมองสูงนะฮะเพราะฉะนั้นก็ยังมีโอกาสที่เข้าไปเก็งกำไรได้นะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะ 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 ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเปิดมาเป็นอย่างไรในส่วนของบรรยากาศที่โถงนะฮะเดี๋ยวทีมงานเราจะเอาภาพมาให้ดูนะฮะวันนี้ตอนนี้ผู้ใหญ่หลายท่านนะครับและในส่วนของ